Sell ค่ะ ต้องบอกว่ากราฟเมื่อวานกดราคาลงมาต่ำสุดอยู่ที่ราคา 2,731 กันเลยทีเดียว ขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 2,790 นะคะ ทุบลงมาต้องบอกว่าโอ้สุดยอดในเรื่องของปรากฏการณ์เมื่อวานวันอะไรเอ่ยวันฮาโลวีนไม่ได้ฮาโลวีนธรรมดายังเป็นวันสิ้นเดือนด้วยนะนักลงทุนหลายๆรายก็มีโอกาสที่จะเลือกทางในเรื่องของการเทขาย เพื่อที่จะทำกำไรเข้ากระเป๋าของตัวเอง อันนี้ก็ต้องอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการลงทุนเนาะธรรมดาใครๆก็อยากได้ลำไยคนลำไยขึ้นรถนั่นเองอ่ะวันนี้ถ้าเราจะเทรดอย่างไรส่วนบริเวณแนวรับส่วนบริเวณแนวต้านโค้ชตีมาให้แล้วถ้าทุกท่านมองเห็นทุกท่านจะมองเห็นว่า time frame day แท่งนี้ค่ะ จบ sell ก็จริงหันหัวลงนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้หลุดแนวรับโซนบริเวณนี้ต้องบอกว่าเขาปิดแท่งเนื้อเทียนสูงกว่า ก็ต้องรอดูว่าตลาดจะว่าอย่างไรถ้าตามเทคนิคก็คือเขาสามารถที่จะดันราคาขึ้นมา test แนวต้านนี้อีกครั้งหนึ่งหากผ่านได้ก็จะไปทำ new high อีกรอบ แต่ถ้าตลาดเลือกที่จะกดราคาลง ก็ต้องบอกว่าหลุดแนวรับนี้ได้ แนวรับถัดมาก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 2693 นะ ประมาณ 269396 แล้วก็ฐานของเขาอีกราคาหนึ่งก็คือ 2659 เพราะฉะนั้นรอดูว่ากราฟจะวิ่งอย่างไร แต่ถ้าเรามองดูโครงสร้างใหญ่ของกราฟนะ ตั้งแต่ time frame day ขึ้นไปทุกคนจะเห็นว่ากราฟอาจก็เป็นธรรมชาติของโครงสร้างของเขาที่เขาวิ่งขึ้นมาปุ๊บอ่ะ กราฟวิ่งมาปั๊บ เขาก็ต้องทำการย่อนะคะ แล้วก็ดันราคาต่อ ตอนนี้ดันราคาต่อเป็นรูปแบบแบบนี้หรือเปล่า ต้องบอกว่าถ้าเขาไม่หลุดโซนราคานี้ เขาก็มีโอกาสที่จะดันราคาต่อ เพราะว่าตอนนี้เขาทำ high ที่สูงขึ้นแล้วเรียบร้อย ถ้าเขาจะทำลายโครงสร้างนะคะ ถ้าเขาจะทำลายโครงสร้าง ตอนนี้เขาจะทำลายโครงสร้างใน time frame เล็ก ก็คือ time frame H1 H4 Day ได้ เขาจะต้องหลุดแนวรับนี้ลงมานะ หลุดแนวรับนี้ลงมา แล้วก็ทำรูปแบบของ Head and Shoulder ใน time frame ใหญ่เขาถึงจะลงได้ แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้กราฟเขายังอยู่ในโซนแนวต้านนี้อยู่นะ เขายังอยู่ในโซนบริเวณแนวรับนี้อยู่ ก็ถามว่ามีโอกาสมานี่ไหม ก็มีโอกาสมานี่นะคะ มาแล้วถามว่าจะขึ้นต่อได้ไหม เราต้องให้ตลาดเป็นคนเฉลยนะคะ ถ้าเขาจะขึ้นต่อเขาก็ไม่ควรที่จะหลุดแนวรับนี้ แต่ถ้าหลุดแนวรับนี้ได้ก็อาจจะมีโอกาสมานี่มานี่ นะคะ อาจจะมีโอกาสวิ่งแบบนี้ก็เป็นได้ นี่คือรูปแบบในการวิ่งของกราฟใน time frame day เพราะฉะนั้นโครงสร้างของเขายังไม่โดนทำลายนะคะ แนวรับเขายังไม่โดนทำลายอ่ะไปดูที่ time frame H4 ประกอบด้วยว่า time frame H4 บอกว่าอย่างไรส่วนบริเวณแนวรับแนวต้านนี่ตีมาให้เรียบร้อยแล้วส่วนบริเวณแนวรับนี้โค้ชมองว่าน่าจะมีความแข็งแรงกันเลยทีเดียวนะ ถ้ามาถึงแล้วถ้าผ่านไม่ได้ก็อาจจะมีโอกาสดีดแรงขึ้นมา test แนวต้านนี้อีกครั้งหนึ่งหรือเขาจะสามารถขึ้นจากตรงนี้ได้หรือไม่ ต้องบอกว่าแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งเล็ก ๆ จะอยู่โซนบริเวณนี้เห็นฝั่งด้านซ้ายมือไหมคะ เพราะนั้นแนวรับ ที่เขากดราคาลงมาทำไมถึงเป็นแนวรับ ก็จะเป็นฐานเดิมที่เขาส่งราคาดันราคาขึ้นไป หรือจะเป็นโซนบริเวณที่เขาเบรกดันราคาขึ้นไปส่วนใหญ่จะกลายเป็นแนวรับทั้งหมดนะเห็นไหมพอเขาเบรกพอเขา sideway ออกข้างตื้อๆๆเสร็จปั๊บแล้ว ก็ดันราคาต่อขึ้นไปโซนบริเวณนี้เดิมเป็นแนว ต้านขากลับก็จะกลายเป็นแนวรับพอหลุดราคาลงมาเป็นแนวขากลับไปอีกก็จะกลายเป็นแนวต้านขาลงมาจะกลายเป็นแนวรับแต่เผอิญว่าเมื่อวานนี้กราฟวิ่งแรงนะคะรับนี้ก็เอาไม่อยู่ก็กดราคาลงมาที่แถวโซนราคานี้เลยเพราะถ้าเกิดเราตี trend line เราจะเห็นเลยว่านะกราฟกำลังทำอะไรอยู่นะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่าจะหลุดแนวรับนี้ได้หรือไม่แล้วจะมาเจอแนวรับราคา 271916 หรือเปล่าอ่ะไปดู time frame H1 ประกอบ อย่าใจร้อนนะเวลาเข้าเทรดอย่าใจร้อนนะโอเคโซนบริเวณแนวรับนี้ต้องบอกว่าทุกท่านน่าจะเห็นพ้องต้องกันกับโค้ชว่า สมควรที่จะเป็นโซนบริเวณแนวรับนะถ้าหลุดได้นี่คือยาวนะคะราคา 16 19 นี่ถ้าหลุดได้ก็คงจะลงยาวนั่นหมายความว่าเขาสามารถทำลายโครงสร้างขาขึ้นของ time frame H1 และ H4 ได้ถ้าหลุดนะมาดู time frame H4 ดีกว่าเราจะเห็นได้ชัดเจนว่ากราฟจะมี โอกาสวิ่งไปในทางไหนได้บ้างอะ แถวนี้จะเป็นแนวต้านนะคะแถวนี้จะเป็นแนวต้านอ่ะเราแคปหน้าจอได้เลย อันนี้จะเป็นแนวต้านของ time frame day แข็งแรงนะแข็งแรงอันนี้ก็จะเป็นแนวต้านได้เหมือนกันเพราะนั้น อันนี้จะกลายเป็นแนวรับ กราฟถ้าเขาวิ่งมาชนนี่แล้วเขาผ่านไม่ได้เดี๋ยวเขาจะกดกลับลงมานะคะลงมา มา test ตรงนี้ หรือ แล้วขึ้นไปต่อหรือมา test ตรงนี้เสร็จแล้วกดราคาลงมานี่ต่อก็เป็นได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถยืนเหนือโซนราคานี้ได้ก็อาจจะมา test ต้านนี้นะคะถ้ามาต้านนี้ S ได้ไหมคะ S ได้ค่ะ มาต้านนี้ S ได้เพราะฉะนั้น ถ้าเขามาที่นี่มันจะกลายเป็น ทั้ง B แล้วก็มันต้องขึ้นตัวนี้ก่อน มานี่ S B ได้หมดทั้งสองหน้าเพราะฉะนั้นถ้าเขามานี่แล้วเขาผ่านไม่ได้เขาจะเกิดการกลับตัวเพราะฉะนั้นเรามารอ B ที่นี่ นะคะเรามารอ B ที่นี่หน้าเทรดของเราเล่นได้นะเล่นได้ทุกอย่างเลยคุณจะเล่นหน้า S หรือหน้า B ก็ได้แต่คุณต้องเข้าใจในเรื่องของลักษณะในการวิ่งของกราฟเพราะฉะนั้นโอเคโค้ชให้ความสำคัญ2โซนราคานี้ก่อนอันนี้คือโซนบริเวณแนวรับนะอันนี้คือโซนบริเวณแนวรับราคาประมาณ2719ถึง16อันนี้แข็งแรงนะส่วนบริเวณแนวต้านจริงๆก็ ต้านนี้ถ้ายืนเหนือได้นะทุกคนถ้าเขายืนเหนือได้เขาจะไปต่อนะเพราะนั้นเราต้องรอดูว่าถ้าเขาเบรกไหมถ้าเขาเบรกลงเราก็ค่อยกดออเดอร์แต่ถ้าเขาไม่เบรกลงห้ามกดเด็ดขาดนะเพราะเขามีโอกาสที่จะดันราคาต่อไปทำ new high ใหม่เรื่อยๆเพราะฉะนั้น ใจเย็นใจร่มๆรอให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ถ้าไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวทุกอย่างเลยทุก time frame เลยนะ มีโอกาสกดหัวลงต่อเรื่อยๆที่โซนบริเวณแนวรับด้านล่างเพราะนั้นเราต้องรอก่อนรอให้เกิดสัญญาณการกลับตัวเพราะฉะนั้นโซนบริเวณแนวต้านจะอยู่ที่ราคาประมาณ2778นะคะ ถึง82อันนี้คือโซนบริเวณแนวต้านที่1นะคะโซนบริเวณแนวต้านที่1ส่วนแนวต้านที่2อ่ะแนวต้านที่2อันนี้จาก จากเครื่องมือนะคะ จะอยู่ที่ราคาประมาณ 2813 ถึง 15 เนาะแล้วก็ต้านที่ 3 จะอยู่ที่ราคาประมาณ 2837 ถึง 40 นะคะ อันนี้คือแนวต้าน ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นต้านเป็นรับได้ที่ราคาประมาณ 2755 นะคะส่วนบริเวณนี้ยืนต่อไปได้ ยืนไม่ได้ก็กดราคาลง ก็น่าจะประมาณนี้ นี่คือแผนการเทรดของวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ท่านไหนที่เราเรียนกับโค้ช ที่กรุงเทพมหานครอีก 3 สัปดาห์ไม่เกิน 3 สัปดาห์เราจะได้เจอกันแล้ว อีกไม่เกิน 3 สัปดาห์เราจะได้เจอกันแล้ว เกาะที่นั่งของท่านดีๆ แล้วเราไปรับพลังงานบวกกับโค้ชแล้วก็ไปรับความรู้ระบบเทรดที่เป๊ะปัง win rate สูงถึง 80% กันที่กรุงเทพมหานคร ส่วนท่านไหนที่ไม่ทันที่กรุงเทพมหานครท่านจะจองที่กาฬสินธุ์ท่านจะต้องเป็นลูกศิษย์โค้ชที่อยู่ในห้องโค้ชเท่านั้น แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านด้วย ที่ไม่ได้สามารถต่อ IB ของโค้ชทันเพราะว่าโค้ชปิดรับเข้าห้องไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่จะเรียนกาฬสินธุ์กับโค้ชจะต้องอยู่ในห้องเดี๋ยวเราไปเรียนกัน 2 วัน 2 คืน โค้ชจะถ่ายทอดวิชาทุกอย่างที่โค้ชมีอยู่ในตัวให้กับทุกท่าน นั่นคือครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอหน้าเจอตากันผ่านตัวต่อตัวนะ เพราะคลาสหนึ่งโค้ชรับแค่ 20 ท่าน หมายถึงว่าเราจะได้อยู่กัน 2 วัน 2 คืน เค้นเอาความรู้ระบบเทรดทุกอย่างจากโค้ชไปนะส่วนท่านไหนไม่ทันในเรื่องของโรงเรียนกาฬสินธุ์ก็ไม่ทัน หรือไม่มีเวลาไม่สามารถเดินทางมาได้ ในปีหน้าพุทธศักราช 2568 โค้ชมีคลาสเรียนในเรื่องของการสอนออนไลน์นะคลาสเจอตัวที่บ้านมาได้ 3,999 บาทนะคลาสออนไลน์ 1,999 บาท สอน 1 เดือน 2 ครั้ง เพราะฉะนั้นท่านไหนที่สนใจรอเรียนเลยค่ะ ทุกอย่างต้องต่อ IB ของโค้ชภายใต้ partner ของโค้ชเท่านั้นนะคะ